ทรงได้สาวกศาสดา รับปฏิบัติมา แต่องค์สมเด็จภควัน เห็นแจ้งจตุสัจเสร็จบรรลุทางที่อัน ระงับและดับทุกข์ภัย โดยเสด็จพระผู้ตรัสไตร ปัญญาผ่องใส สะอาดและปราดมัวมอง เหินห่างทางข้าศึกปอง บ่มีลำพอง ด้วยกายและวาจาใจ เป็นเนื้อนาบุญอันไพศาลแด่โลกัย และเกิดพิบูลพูนพ้น สมญาเอารสทศพล มีคุณอนนท์ อเนกจะนับเหลือตรา ข้าขอนบหมู่ภัสรา พกทรงคุณา นุคุณประดุจจะรำพัน ด้วยเดชบุญข้าอภิวัน พระไตรรัตน์อัน อุดมดิเรกนิรัตติไสย จงช่วยขจัดโพยภัย อันตรายใดๆ จงดับและกลับเสื่อมสูญ